สวัสดีครับพี่น้องอสมข่าวสารของสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทย เรื่องเกี่ยวกับรายละเอียดการหักเงินสงเคราะห์การจ่ายเงินสงเคราะห์ ย้อนหลังเป็นรอบรับรองเดือนมิถุนายนสองห้าหกสามก็คือเป็นการได้รับการแจ้งการเสียชีวิตระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกสาม สมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยจะทำการโอนจ่ายเงินสงเคราะห์เพิ่มเติม จำนวนเงินที่หักได้ก็ ห้าพันหกร้อยห้าสิบหกบาทห้าสิบสตางค์ภายในไม่เกินวันที่ยี่สิบหกมีนาสองห้าหกสี่ รวมจ่ายไปแล้วทั้งสิ้น สองแสนเจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบแปด บาทตามที่หักได้จากยอดทั้งหมดนะ สองแสนเจ็ดหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบแปด บาทยังหักเงินไม่ได้จากสมาชิกอีกจำนวน สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท คิดเป็น หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่จ่ายไปแล้วทั้งหมดของเงินสงเคราะห์รอบรับรองมิถุนายนสองห้าหกสามเงินที่จ่ายไปแล้วทั้งหมดคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า ทีนี้ลองมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับยอดที่เราส่งหักเงินสงเคราะห์ไปเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบเก้า คนปรากฏว่าหักได้ จำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบสาม คน คิดเป็นยอดจ่ายร้อยละ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า ปรากฏว่าเงินที่ไม่พอหักนะพี่น้องอสมที่มีเงินไม่พอหักจำนวนทั้งสิ้น หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบ คน และบัญชีมีปัญหาอีก หนึ่งร้อยหกสิบ คน ของเหลือเงินที่ต้องหัก สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทปัจจุบันนี้นะครับยอดเงินสงเคราะห์ที่จ่ายเพิ่มให้แก่ทายาทก็ ห้าพันหกร้อยห้าสิบหก บาทห้าสิบ สตางค์ รวมยอดเงินสงเคราะห์ที่จ่ายไปแล้วทั้งหมด สองแสนเจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบแปด บาทนี่เป็นข่าวสารแจ้งให้กับทายาทที่รอรับเงินเดือนมิถุนายนสองห้าหกสามขอบคุณนะครับพี่น้องอสมที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ